สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับบทปฏิบัติการที่ สาม การศึกษาเสถียรภาพของเรือ คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาปฏิบัติการกลศาสตร์ของของไหล ภาคปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมู่เรียน แปดสามหนึ่ง กลุ่มที่ สอง ครับ โดยรายชื่อสมาชิกมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายนันทพงศ์ พีระขำ สอง นายพิริยากร จันทร์คง สาม นายเพชรพลิต การงาน สี่ นายสาริน กาญจนพันธ์ ห้า นางสาวหนึ่งฤทัย พานทอง หก นางสาวธีริศรา อินชู ในหัวข้อแรกนะครับ จะเป็นวัตถุประสงค์ของการทดลองนะครับ การทดลองนี้นะครับ เพื่อศึกษาหาจุดเสถียรภาพของเรือที่ลอยอยู่ในน้ำ เพื่อที่จะนำผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองนะครับ มาเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณจากทางทฤษฎีนะครับ
มาดูในส่วนของอุปกรณ์การประกอบการทดลองนะครับ ประกอบไปด้วยเรือนะครับ ในส่วนของเรือนั้นก็มีประกอบไปด้วยลูกตุ้มน้ำหนักแนวดิ่งครับผม แล้วก็สันบาง แล้วก็ลูกตุ้มน้ำหนักแนวราบครับผม และก็มีถังถังน้ำขนาดใหญ่สำหรับให้เรือลอยได้อย่างอิสระนะครับผม แล้วก็มีไม้บรรทัดวัดระยะหรือตลับเมตรนะครับสำหรับวัดระยะต่างๆของตัวเรือนะครับ มาดูในส่วนของทฤษฎีและขั้นตอนการทดลองนะครับ แรงพยุงและการลอยตัว แรงพยุงคือแรงซึ่งเกิดจากสถิตศาสตร์ของของไหลมากระทำกับวัตถุเมื่อวัตถุจุ่มหรือจมอยู่ในของเหลว โดยจะมีค่าเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่ปริมาณเท่ากับปริมาตรของวัตถุที่ถูกแทนที่ในของไหล สูตรก็คือ F เอฟ บี เท่ากับ rho จี บี ครับ เมื่อเมื่อ เอฟ บี คือแรงพยุงหน่วยเป็นนิวตันนะครับผม ส่วน rho คือความหนาแน่นมวลของของไหล หน่วยคือกิโลต่อเมตรกำลังสองครับ ส่วน G คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ B คือปริมาตรของวัตถุส่วนที่จมครับ มาดูในทฤษฎีและขั้นตอนการทดลองครับ ซึ่งสมดุลทางสถิตศาสตร์ คือจุดศูนย์กลางของการลอยตัว G กับ B นี่จะตรงกันนะครับ แต่ถ้าไม่สมดุลทางสถิตศาสตร์ ก็คือ G กับ B จะไม่ตรงกันก็เลยเกิดเป็น B แดดนะครับผม
การทรงตัวของของไหลมีทั้งหมด สาม แบบครับ แบบแรกจะเป็น stable equilibrium ซึ่งเป็นรูปแบบที่ จุด M อยู่เหนือจุด G หรือ เอ็ม จี เป็นบวกครับ แบบที่สอง Neutral Equilibrium จะเป็นในกรณีที่จุด M และจุด G อยู่ในจุดเดียวกันครับ ส่วนอันสุดท้ายคือ Unstable Equilibrium จะเป็นกรณีที่จุด M อยู่ต่ำกว่าจุด G ครับ สำหรับการหารัศมีเมตาเซนตริกและความสูงเมตาเซนตริกในทางทฤษฎี ความสูงเมตาเซนตริกสามารถหาได้จาก เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม บี ลบ บี จี ดังภาพครับ โดยที่ เอ็ม บี คือรัศมีเมตาเซนตริก สามารถหาได้จาก เอ็ม บี เท่ากับ I ส่วน V ครับ การหาความสูงเมตาเซนตริกหรือค่า เอ็ม จี โดยวิธีการทดลอง หาได้จากสูตร เอ็ม จี เท่ากับ W ใหญ่ส่วน W เล็ก คูณ dx by d theta สำหรับขั้นตอนการทดลองนะครับ หนึ่ง ชั่งน้ำหนักของเรือ สอง ชั่งน้ำหนักของลูกตุ้มในแนวดิ่งและแนวราบ สาม วัดระยะของเรือ สี่ ปรับตุ้มน้ำหนักตามแนวนอนให้อยู่ในระยะกึ่งกลางหรือ สิบ เซนติเมตร ห้า ตรวจสอบมุมเอียง หก นำเรือไปลอยในอ่างตรวจสอบมุมเอียงอีกครั้ง เจ็ด เลื่อนตำแหน่งของตุ้มแนวราบเป็นระยะต่างๆ และบันทึกค่าระยะห่างจากกึ่งกลาง และค่ามุมที่เอียงแต่ละตำแหน่งครับ ในส่วนของตารางบันทึกผล น้ำหนักทั้งหมดเท่ากับ สองจุดห้าห้าหนึ่งแปด กิโลกรัม ตุ้มน้ำหนักที่เลื่อนตามแนวนอน มีน้ำหนัก ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม ตุ้มน้ำหนักที่เลื่อนตามแนวดิ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ส่วนต่างๆของเรือ ความยาวเท่ากับ สี่ร้อย มิลลิเมตร ความกว้าง สองร้อย มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ความลึกจากกาบเรือถึงน้ำ หกสิบห้า มิลลิเมตร เรือกินน้ำลึก สามสิบห้า มิลลิเมตรครับ ในส่วนของตาราง ความสูงของตุ้มน้ำหนักบนเสามีค่าเท่ากับ สองร้อย มิลลิเมตร ที่ตำแหน่งจุดศูนย์กลางถ่วง หกสิบจุดสองแปด มิลลิเมตรครับ โดยค่าที่เก็บได้ คือค่าตำแหน่งตุ้มน้ำหนักที่วัดจากตำแหน่งศูนย์เป็นระยะ x และค่าเซตา สองค่าที่เหลือจะเป็นค่าที่ได้จากการคำนวณครับ ซึ่งได้ค่าตามตารางครับ ในส่วนของตารางถัดมา จะมีค่าความสูงของตุ้มน้ำหนักของเสาที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ค่าได้ตามตารางครับ ตารางต่อมา ความสูง ความสูงของตุ้มน้ำหนักเสา มีค่าเท่ากับ สามร้อย ค่าได้ตามตารางครับ ในส่วนของตารางถัดมา ค่าความสูงของตุ้มน้ำหนักเสาจะเท่ากับ สามร้อย เท่าเดิม แต่ตำแหน่งจุดศูนย์ถ่วง จะเป็น หกสิบจุดสองห้า มิลลิเมตร ครับ ค่าได้ตามตาราง บทสรุปและวิจารณ์ผลการทดลอง จากการทดลองจะเห็นว่าค่า เอ็ม จี ได้จากการทดลองนั้น สอดคล้องเป็นไปตามทฤษฎีทุกกรณี และค่า เอ็ม จี ที่ได้นั้นมีค่าเป็นบวก หมายความว่าเป็นการทรงตัวที่มีเสถียรภาพ และเมื่อลองเปรียบเทียบกับค่า เอ็ม จี ที่ได้จากการทดลอง โดยค่า เอ็ม จี ตามทฤษฎีได้จากสูตรที่ได้พรีเซนต์ไปเมื่อต้นคลิปครับ ส่วนกลุ่มสองของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ